สวัสดีครับ อยู่กับช่องเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ผมวันนี้ วันจันทร์นะครับที่ สามสิบเอ็ด หรือเปล่า <laughs> หรือว่าที่หนึ่ง ว่าวันที่หนึ่งมันก็ต้องหวยออกเด็กใช่ไหม <laughs> ก็ วันนี้มา Sport Rider หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น เอ่อ ตัวสุดท้ายเนาะเป็น เค แซด นะครับ เป็นเครื่อง เค แซด ปั๊มไฟฟ้า โฟร์ wheel drive นะครับ ขับ สี่ คันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น Mighty X นะครับ Mighty X คันนี้ก็ ซื้อแล้วสั่งชุดซ่อมไปไม่มาสักที โอ้ ชุดซ่อมนี่มันหายากจริง ชุดซ่อมคาบูเนี่ย ถอดทะโล่งแล้วนะครับ ตัด อี จี อาร์ เรียบร้อย เดี๋ยวจะถอดไอ้วาล์ว อี จี อาร์ ข้างๆเนี่ยออกอีกนะครับ ถอดให้โล่ง เจ้าของบอกเอาให้โล่ง <laughs> ผมก็ไม่รู้จะโล่งไงแล้วเนี่ย นี่จอดอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวก็ขยับออกไปสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็คันนี้ Sport Rider เหมือนกันนะครับ แต่เป็นตัวขับสอง ถ้าเทียบกันก็เป็นพวก Prerunner นะ ตัวขับสองธรรมดานะครับเนี่ย ไม่มีเพลานะครับ เกียร์ธรรมดา <coughs> ก็คันนี้ก็บำรุงรักษาตามสภาพเปลี่ยนของเหลวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนซีลตัวนี้ด้วย รั่วนะครับ อ่ะ มาถึง สาระสำคัญสักนิดนึงก็คันนี้เลยครับ นี่ นี่ครับ Sport Rider นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ มิซูมิซูนะครับ ปาเจโร่นะครับ ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ กับปัญหา เอ่อ เครื่องไฟเครื่องโชว์นะครับ พี สองหนึ่งสี่หก นะครับ เกี่ยวกับพวก วงจรควบคุมหัวฉีด ที่หนึ่งนะครับ หรือว่าพวก วงจรกรุ๊ป A นะครับ พวกนี้ก็จะสูบหนึ่งกับสูบสี่ก็จะเป็นไฟ ลายเดียวกันนะครับ สูบสองสูบสามก็จะเป็นไฟลายเดียวกัน เวลาเรามันฟ้องแบบนี้นะ เวลามันฟ้องแบบนี้นะครับ injector นะครับ ก็คือหัวฉีดครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรไม่รู้ สูบที่หนึ่ง แต่มันไม่ใช่สูบหนึ่งนะครับ อ่า มันเกี่ยวกับเรื่อง การควบคุม control กระแสไฟนะครับ กรุ๊ป A นะครับ กรุ๊ป B นะฮะ ก็ทำการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมแล้วนะครับ โดยการ เปลี่ยนอะไรใหม่คือนู่นนะครับ เปลี่ยนกล่องนะครับ เปลี่ยนกล่องแล้วก็ทำการจับคู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนกล่องใบใหม่ มันก็จะมีปัญหากับไอ้เนี่ยครับ มันจะ มันจะพอเราจับโค้ดไป มันก็จะฟ้อง immobilizer นะครับ เปลี่ยนกล่องใบใหม่ แต่คันนี้ได้มาเป็นกล่องอ่ามือสองนะครับ เบอร์เดียวกัน เป็นของ ปาเจโร่เหมือนกันนะครับ เบอร์เดียวกัน มันก็เลย เอ่อ แค่ โปรแกรมเรื่องกุญแจใหม่ก็ใช้ได้แล้วสตาร์ทได้นะครับ เอาออกไปวิ่งเนี่ยควันท่วมเลยนะ คืออันดับแรกนะครับ เครื่องเนี่ยจะสตาร์ทเดินเบาได้เลยนะ แต่บางทีก็ วิ่งได้บ้าง วิ่งไม่ได้บ้างนะครับ สรุปก็คือกล่องมีปัญหานะครับ คือสภาพแบบเนี้ย สภาพแบบเนี้ยให้สังเกตนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ นี่ฮะ น้ำครับ น้ำอีกแล้ว แต่มันอยู่ข้างนี้นะ เนี่ยมันอยู่ท่าเนี้ย เนี่ยมันอยู่ท่านี้นะ แต่ไม่รู้น้ำลงมาจากไหนนะครับ ปกติ มันจะ ไม่เป็นง่ายๆเลยนะ เนี่ย แล้วกล่องนี้นะครับเขาจะไม่ได้ซีลมานะ เปิดฝามาก็ เปิดฝามาก็คือเห็นเห็นสภาพเห็นกล่องเลย เห็นเห็นวงจรเลย ไม่มีการซีลนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในรถไงเขาก็เลยไม่ได้ซีลมานะครับ หรือ หรือมันอาจจะเป็นมานานแล้วนะครับ แล้วมันเพิ่งมาออกอาการ <laughs> นะครับว่าเบอร์ตรงนะ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยถอดให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ปลั๊กจะเป็นขี้เกลือนะครับ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นขี้เกลือ แต่ผมเอาโซนิกฉีดบางๆนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยา ล้างแผงวงจรเนี่ยล้างดูก่อนนะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ มัน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ มันมันกัดกินหมดแล้วอ่ะ ตัว ไอ ซี นะครับ นี่ตามปีเลยนะครับ แต่ก็ ตอนแรกเนี่ยมันขาวเลยนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยแถวเนี้ยนะครับ เนี่ยแถวเนี้ยทั้งหมดเลยนะ เห็นไหมเนี่ย ก็ก็ไม่แน่นะครับ คุณก็อาจจะซ่อมได้นะ เห็นไหม กินหมดเลยนะครับ แล้วใต้เนี้ยจะขนาดไหนเนี่ยที่มันอยู่ใต้เนี่ย เนี่ยที่อยู่ใต้ ไอ ซี เนี่ยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะ ใบหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆ <laughs> ต้องมาลงโปรแกรมกุญแจใหม่ด้วยนะครับ ก็สตาร์ทไม่ได้นะ สตาร์ทไม่ได้ ดูดิ เนี่ย น้ำมันลงนะ มันเขาไม่ได้ซีลมานะ ไม่ใช่ว่ามีรอยแกะนะครับ คือเขามันเป็นแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะ เห็นไหม ไม่มีรอยขูดรอยขีดอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นมาแบบนี้จากโรงงานเลย ถ้าเป็นกล่องอยู่ข้างนอกเขาจะซีลมากันน้ำนะครับ ซีลกันน้ำแล้วก็จะมีรูระบายนะครับ ก็จะมีรูระบายเอาไว้รูไว้หายใจ ตอนถอดออกมาก็เห็นเนี่ย ตอนตอนอยู่อย่างเงี้ย ตอนอยู่อย่างเงี้ยเห็นเป็นคราบเลยนะเนี่ย ก็คือ ไล่เบื้องต้นก็คือดูพวกระบบสายไฟนะครับ หนูก็ไม่กัดนะครับ สายไฟก็ปกติ วัดไฟก็มานะครับ วัดไฟมาแต่มันมาหกโวลต์นะ หกโวลต์นะครับ เวลาเปิดกุญแจวัดที่ปลั๊กปลายหัวฉีดนะครับ ปลั๊กหัวฉีดนะ หกโวลต์ แล้วก็ดูในค่าการยกของในนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใบใหม่เบอร์เดียวกันเบอร์เดียวกันนะครับแต่ก็หายากเนี่ย ปาเจโร่หายากเบอร์เดียวกันเนี่ยรถมันตรงตรงเบอร์ ก็ดันไปได้มา เดี๋ยวพาไปดูไอ้ใบใบใบใหม่นะครับสภาพมันคนละอย่างเลยนี่พามาดูใบอันใหม่นะครับนี่ ใบใหม่นะครับแต่เก่าเก่าเซียงกงนะครับนี่เห็นไหม นี่ด้านหลังจะเงาเงาเลยเห็นไหมนี่ว่า นี่แต่ดูแผงยึดมันดินี่แผงยึดนะครับนี่น้ำมันมีน้ำนะนี่น้ำมันคราบน้ำนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ยมันจะยึดอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ข้างตู้แอร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีน้ำกระเด็นซึมหยดออกมาจากตรงไหนหรือเปล่านะครับ รถคันนี้เขาซื้อมือสองมาแต่หลายปีแล้วนะรถคันนี้นะครับ ก็ ไม่แน่ไม่นอนของพวกนี้ <laughs> อาจจะมีรอยรั่วนะครับเล็ดลอดแต่เรามองไม่รู้มองมองไม่เห็นนะ ครับเพราะว่าพื้นมันก็ไม่ได้เปียกนะพื้นก็ไม่ได้เปียกแต่เห็นไหม นี่เห็นไหมนี่ คราบสนิมคราบน้ำแต่มันน่าจะแห้งไปแล้วอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรนะเฮ้ยเปียกนี่หว่า เปียกป่าวะ ไม่เปียก แห้ง ก็ แก้ปัญหาแล้วนะ นี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับใส่ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวใส่ขั้วแบตก่อน ใส่แล้วนะครับแล้วก็มาจะทำการสตาร์ทครับตอนแรก ตอนแรกก็ ไฟเครื่องนะครับสตาร์ทปุ๊บโชว์เลย อันนี้ก็คือสตาร์ทติดแล้วนะ ครับ พอมันติดแล้วก็ ถ้าติดแล้วนะครับถ้าติดแล้วก็ พอต้อง warm เครื่องให้มันอุณหภูมิร้อนๆนะครับอุณหภูมิร้อนๆแล้วก็ ทำการ learning นะครับ supply ปั๊มใหม่นะแล้วก็ learning หัวฉีดใหม่นะครับ แล้วก็ออกไปลองวิ่ง ออกไปลองครั้งแรกนี่ควันท่วมเลย นะครับเพราะว่ามันมีปัญหาสะสมมานานแล้วแหละนะครับ แต่ เพิ่งเริ่มมาวิ่งไม่ออกเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับบางครั้งก็วิ่งออกบางครั้งก็วิ่งไม่ออกก็คือแบบเร่งไม่ไปอ่ะ นะครับเครื่องไม่มีกำลังเลยนะครับ ทีนี้ก็ปกติแล้วนะเดี๋ยวจะเอาเอ่อสายรัดมารัด สายรัดมารัดก่อน ก็ประกอบก่อนนะครับเสร็จหมดแล้วแหละเดี๋ยว จอดไว้ข้ามคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่า ต้องดูตอนช่วงเช้าด้วยนะนะครับ ฝาก็ใส่คืนแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทดูอีกทีนึง ถอดขั้วแบตเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่ พอเปิดปั๊บก็จะใส่แบตใหม่ก็ต้องมากดนี่ให้มันหมุนเวียน ออโต้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บวันที่ไม่เป็นไรนะ ใช้ได้ กล่องอันนี้ใบเดิมนะครับ ใบเดิม ใบเดิม เปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะว่าดูท่าทางมันจะ ลึกซะเหลือเกิน ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ก็วันนี้ก็วิ่งไปหาอะไรนะครับ ซื้อของ วิ่งซื้อของทั้งวันเลย ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะ เกียร์ออโต้นะ ตัวปี สิบสอง ประมาณนี้นะครับ เป็นชิปนะนี่ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องมี Immobilizer ครับ มีรหัสกุญแจนะ กับอาการ เอ่อไฟเครื่องโชว์นะครับ โค้ด P P สองหนึ่งสี่หก นะครับ P สองหนึ่งสี่หก เอ่อตรวจสอบ กันไปตามอาการนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ